หอม ขึ้นอยู่พี่น้อง เพิ่นสิเกิดอยู่นำป่าหญ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีต้นเฟิร์นอีก อืมพี่น้อง บอกเลยว่าคุ้มมากพี่น้องเบิ่งโอ้ย พี่น้อง ปีแรก เห็ดแรกของปี หนึ่งสอง สามสี่อันนั้นเห็ดเพิงหวานดอกที่เก็บได้เทื่อแรกค่ะ จอดรถเก็บมองดอกแรกเลย เห็ดผึ้งหวานหรือว่าเห็ด อุ้ย หมดกสิกัดพี่น้อง พี่น้องมาบังมาบัง บอกเลยว่าคุ้มแห้งบ่เสียรถเสียแรง ขับรถมาเบิงพี่น้องเบิงอุ้ยหนึ่งสอง สาม ดอกที่สี่ใหญ่แห้งค่ะ โอ้ยหมดกสิกินข่อยบัดนี้พี่น้องพี่น้อง มาเก็บกันค่ะมาเก็บกันอุ้ยเห็ดเพิงหวานเห็ดเพิงหวานอุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ข่อยเหยียบห้างหมดกระแตกบัดนี้เห็ดกระเพาะปวกใหญ่ปวกคัดค่าพี่น้องปวกคัดค่าฝรั่งพี่น้องเอ้ยปวกคัดค่าฝรั่ง เอ้ยปวกสิกินข่อย ข่อยไปเหยียบห้างข้าเจ้าแตกพี่น้องเบิ้ง เอ้ยไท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 ยหมาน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 คักแน่พี่น้องเอ้ยห้องเสียงหลงอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้เก็บทำไมเก็บเก็บ ผักอีตูพี่น้องสงสัยเพิ่นแหย่กันเนาะค่ะเพิ่นเลยแบบ อ้าวสิออกดอกก็มีพี่น้องเบิ่ง อันม้วนนี่ม้วนงามนี่ก็สิออกดอก ส่วนม้วนม้วนที่แบบ ต้นพันทีกันน่ะนะคะ เพิ่นก็กำลังสิใหญ่พี่น้องว่า กำลังแหย่กันญาติฝุ่นกัน โอ้ย สวนแออัดไม่มีอากาศหายใจเลยพักว่า ต้องขยับขยายไปจังไงเนาะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกพายุเข้ามานี่ ตกหนักเลยว่าสัน ข่อยก็เอากระถางผักกาดหินไปตั้งพี่น้อง <laughs> บักสตรอเบอรี่กะบ่มีหน่วยล่ะค่ะบักถั่วลันเตาเต็มต้นอยู่ ไปทางนั้นก็หว่านเม็ดผักชีแมงแคงไว้กะกำลังขึ้น ฝนก็มาเล็งหัดบัดนี้ดินก็สิแน่นพี่น้องนั่นกระถางเหลืองๆเอาเจาะอยู่นั่นเห็นบ่ค่ะ นี่โตนเด้ พี่น้องมาเด้อมาเก็บผักอีตู่ไปใส่แกงเห็ดนำข่อย เพิ่นต้นต้นเพิ่นดกแหย่กันอยู่นี่เขาสิถอนต้นเพิ่นขึ้นพี่น้อง ยอดผักใส่ บานนี้บักพริกนี่พี่น้องเบิ่ง จักแม่งอีหยังมากินบักพริกข่อยพี่น้องเบิ่งนั่น หักยอดออกเห็นบ่ค่ะ บักพริกขี้หนูสวนข่อยได้ในมาจากเมืองไทย อันเอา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  ต้นถั่วพูต้นนี้คือจัง มันเป็นเบี้ยอยู่โอ้ พี่น้องข่อยสิพาเบิ่งบักผักใส่ ผมก็ใส่สิออกหน่วยเห็นบ่ค่ะนั่นดอกเหลืองๆนั่น บักผักใส่เด้พี่น้องนั่น เห็ดเผิ่งส้มจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งหลังส้มสิมีรสอมชาติอมเปรี้ยว นี่เห็ดเผิ่งหวานจ้า เห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องได้มาดอกหนึ่งเมื่อวาน แล้วก็เห็ดเผิ่งหลังส้มจ้ะ อีตู่หรือว่าใบแมงลักก็มาพร้อมจ้า แกงแซ่บๆสดน้ำร้อนๆจ้ะ อันนี้กับผักกาดหินสิเอามากินแกล้ม ซาซิมิแซลมอนเนาะจ้ะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง ได้มาสามดอกค่ะ มาเบิ่งเห็ดเผิ่งหวานจ้ะพี่น้อง หวานอีหลีจ้ะ ย่าง ฝานบางๆแล้วย่างเตาอบเอามาตำปนกระแซบจ้ะพี่น้องหลังมันสิเป็นสีน้ำตาลแบบแล้วก็ กากะสีใหญ่ๆบานๆช่วงล่างจ้ะ แล้วก็ ข้างล่างมันก็สิเป็น เหลืองๆแบบนี้ค่ะพี่น้องอันนี้เก็บมาค้างไว้ตู้เย็นไว้มื้อวานนี่ ข้างหนึ่งมันจะเป็นสีมนๆใช่ละข้าง ต้องเฝ้าเอา เอาอันนี้ให้เพิ่นฮ้อนไฟค่ะต้องฟ้าเอาลวกน้ำเลยค่ะห้ามเอาค้างคืนไว้อีกมิฉะนั้นสิกินบ่ได้ค่ะสิบ่แซ่บ จ้ะพี่น้องเห็ดเพิงหวาน เห็ดพึ่งออกจ้าพี่น้องแล้วฝนกับมะเร็งที่นี่ ฝนกำลังเล็งพี่น้องฝนสวีเดน มื้อนี้ฝนตกหนักพยากรณ์อากาศทางสวีเดนว่า น้ำสีท่วมเด้อว่าซั่นแต่ว่าก็บ่เคยท่วมดอกค่ะเพราะว่าที่ระบายน้ำเขาเจ้า ระ ระบบระบายน้ำเขาเจ้าทั้งสวีเดน แถวคอยอยู่น่ะดีค่ะพี่น้องบ่น้ำ ท่วมอยู่ไกลๆห่างๆค่ะ ดอกงามงามเมื่อวานนี่มื้อนี้เพิ่นเป็น สิบ่งามแล้วข่อยต้องเฝ้า ลวกให้สุกไว้ค่ะ เห็ดขี้เถ้าฝรั่งเห็ดหรือเห็ดผีเบียเห็ดมีพิษเด้อพี่น้อง ถ้าเห็ดพวกนี้ออกแล้วเห็ดกินก็สิออกแล้วค่ะ นี่เป็นมูมูเลยพี่น้องอุ้ยเห็ดผีเบียเห็ดมีพิษนะคะดูให้ดีอย่าไปเก็บนะคะ ถ่ายได้แต่อย่าไปแตะเอามือไปแตะเด้อใส่ถุงมือ เออพี่น้องเห็ดเหลืองจ้ะมาเก็บเห็ดเหลืองมันปูจ้ะ พี่น้องมาเด้อ ขับรถผ่านทุกมือพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นเลาะขับเลาะเลาะ นี่จ้าพี่น้อง กำลังพ่อพี่น้องข่อยขอปิดกล่องก่อนเด้อจ้าขอเก็บแป๊บหนึ่งจ้าขอเก็บก่อน พอแล้วพี่น้อง เห็ดลังเหลี่ยมพี่น้องเห็ดลังเหลี่ยม เก็บค่ะแซ่บ ใครไม่เคยกินต้องลองจ้ะ มาแล้วเห็ดหลังเหลี่ยม เห็ดหลังเหลี่ยมบ้านเฮ้าพี่น้อง นี่อีกดอกหนึง เปิดเอาคือเห็ดผอนี่ มันสิไปเอาถุงมาใส่เด้อพี่น้องมัน พี่น้อง ข้อยสิบอกว่าเห็ดอันนั้น เห็ดเหลืองกับเห็ดเผิง เพิ่นออกอยู่แถวนี้ค่ะพี่น้อง บ่ไกลจากถนนดอกค่ะ หาไปย่านหมูป่าไป บ่กล้าบ่กล้าหาไกลจากถนนมีหยังก็สิได้แล่นอัน แล่นมาหารถเนาะพี่น้องเนาะ แดดแดดพึ่งมาพี่น้องมื้อเช้านี่หนาวหนาว นี่ฟังนี่ เห็ดกำลังออกค่ะ เห็ดกำลังมาพี่น้อง นี่ละพี่น้องเห็ดเผิงเพิ่นก็สิออกอยู่น้ำนี่ละค่ะใต้ต้นพวกนี่ล่ะเห็ดเหลืองก็คือกัน ที่ข่อยเคยเก็บทุกปีต้นยุ่งค่ะชื่อว่ายุงยุง เป็นแต่น้อยเป็นไข่ๆ เฟิ่นจิ๋วเฟิ่นป่าน่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นป่าแบบนี้ค่ะนี่ ป่าเห็ดเหลืองกับป่าเห็ดเผิงข่อยที่ข่อยเคยเก็บเห็ดเผิงเห็ดเหลืองเพิ่นออกอยู่ตามทั่วไปค่ะใต้ต้นเบี้ยวก็ ล่องล่องล่องขึ้นมานี่เพื่อมีเนาะพี่น้องนะ ล่องเบิ่งถ้าบ่เห็นมือ หลังค่อยมาเบิ่งอีก แดดเพิ่งออกพี่น้อง หมูป่าจังไดจังเห็นหมูป่ามื้อนี้โอ้ย มองนั้นบ่เคยเห็นเลยเด้พี่น้องเห็นแต่กวางใหญ่ มื้อนี้ข่อยแล้วว่าเห็นหมูป่าทายบ่ทันให้เบิ่ง ก็มีรถจอดเบิ่งน้ำข่อยคันหนึ่งข่อยว่าสิหลบแล้วข่อยว่าเขาเห็นหมาป่า นั่นจ้ะทางเขาไปป่าเห็ดป่าทางนั้น ข่อยบ่เคยเข้าไปได้พี่น้องนั่นทางนั้น ข่อยขาทางไปต้องมีหมู่เข้าไปค่ะเพราะว่ามัน มันเป็นตะย่านเปรี้ยวๆแถวนี้ก็มีเหมิดพี่น้องเห็ด พวกเห็ดหลังแหลหลังเหลี่ยมตระกูลเห็ดขอไข่นะคะ เห็ดเผิงเห็ดหยังออกไปน้ำกันหมด ใต้ต้นสนต้นโบสนต้นที่เขาตัด ฟืนดังไฟนี่ค่ะ พี่น้องต้นไม้น้อยใหญ่ กิ่งไม้เหี่ย พี่น้อง เมื่อกันเขาย่านหมูป่าอุ้ยอยู่ผู้เดียว แล่นหนีบ่ทันเลยนี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยหมาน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 ดอกเห็ดเผิงโอ้ยฝนตกใส่เพิ่นเพิ่นละเละพี่น้องเอ้ยเละเลยโอ้ยเสียดายแท้พี่น้องดอกบ่ง่ายนึงเน่าหมดป่าเห็ดเผิงข่อยเคยเก็บแล้วนี่โอ้ยดอกบักงามหนึ่งพี่น้องเบิ้งฝนตกใส่เพิ่นเละพี่น้องนั่นบ่ได้ซ้ำโอ้ยนั่นจ้ะเน่าเลยโอ้ยบ่น่าสิเน่าเลยน่าสิได้อยู่เอาปล่อยให้เขาเป็นเสื้อต่อไปเนาะค่ะเนาะปีหน้ามาใหม่หลายๆเด้อเอาหมูใหม่มาแถวนี้เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเห็ดเผิงข่อยเก็บทุกปีพี่น้องหรือว่าเห็ดเผิงเพิ่นสิบ่หลายบ่ค่ะปีนี้ต้นยุ่งต้นยุ่งที่เป็นใบที่เขาเอาไปประดับคริสต์มาสนะพี่น้องอันนี้จะต้นอีหยังใบยาวๆแต่ว่าเห็ดเผิงก็เห็ดเหลืองออกใต้นี่ค่ะที่ข่อยเคยเก็บจ้ะต่ำๆเตี้ยๆแบบนี้แล้วก็ต้นเฟิร์นป่าจ้ะพี่น้องเห็ดเหลืองเห็ดเผิงที่ข่อยอยู่สิเก็บใต้แบบนี้ค่ะชุ่มช่ำชุ่มช่ำชุ่มช่ำออกทอนเห็ดเอ้ยจอดรถทางโค้งข่อยย่านเขาด่าเอาต้นสนคริสต์มาสน้อยพี่น้องเบิ่งเต็มเลยเบี้ยต้นคริสต์มาสไปพี่น้องกลับกันจ้า